อะไร ของขวัญเล่นของขวัญนอนเล่นกับตาเหรอ
เกอ เกอดี
อ่ะนอนแล้วนอนเออ เออ
บี
เออ
บี
ไปไหน ไปไหนคะ ไปไหน อ๋อจะขึ้นขึ้นชิงช้าเหรอขึ้นปะ ไปไหนไปไหน <laughs> ไปไหน อ่าได้ของเล่นใหม่แล้ว ได้ของเล่นใหม่แล้ว <laughs>
ดูดู
ดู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 อะไรดูอะไรดูอะไร ของขวัญทำอะไร
ดู
ดู ดูดูอะไร ดูอะไร ดูอะไรระวังอย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ อ๋อปลั๊กไฟนั้นปลั๊กไฟปลั๊กไฟไม่เล่นปลั๊กไฟ อ๋อ
โอทู
ฮะ
ทู
ดู ขวัญทำอะไร
อืม
ทำอะไรคะ
อืม
หมุน หมุนหมุนหมุน
อืม
หมุน
อืม
หมุน หมุน โอ้ เย้
ใหญ่
ยา
เอาเอ๊ะใหญ่ใหญ่
เออ
ใหญ่ใหญ่
ฮะ
อะใหญ่
ตาเรียกตาเลยเรียกตา เอา
จ้า
ตา ตา
อีอี
ตานั่งเก้าอี้ตา
เอาเอา ใหญ่
ยายยายนั่งเก้าอี้
จ้า
ตาอ่าตานั่งตรงนี้ค่ะตานั่งตรงนี้
ใหญ่
ยายอ่ายายนั่งตรงนั้น <laughs> แล้วของขวัญนั่งตรงไหน ของขวัญนั่งตรงไหน
มา
ไม่อ๋อของขวัญไม่นั่ง ของขวัญทำอะไรไม่นั่งอ่ะ
นู่น
หมุน
นี่
หึหมุนหมุน
นี่แน่
เน่
หมูหมู
หมุน
หมู
หมุน
ยาว
หมุน <laughs> ค่ะ
เฮ้เฮ้
เย้เห็นไหม
หมูหมูหมู
หมุน
เอ๊ะ
อ่า
หมู
หมุนยาย
ยาย ใจ
ยาย
เช
โอ้
จัด
จับ อุ๊ย ระวัง <laughs> ระวังนะ ระวังชน ระวังชน อืมอืมอืม
ไหน
ฮะ
จ้าจ้าจ้า
เอา ระวังชน ระวังชน อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
จ้า
อืม ตา
หนูหนู
เดี๋ยว เดี๋ยวลากเก้าอี้ออกมาก่อน เดี๋ยวเดินชน
หนูหนู
สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ของขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตามให้ของขวัญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ